เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาที่เราหัวใจเดียวกัน
My style.
My
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha อย่างที่เกริ่นกับคุณผู้ชมไปแล้วนะคะในช่วงของไฮไลท์รายการนะคะ เรามีกิจกรรมช่วงแรกนี้นะคะ เป็นกิจกรรมของรถจักรยานยนต์ ซึ่งเป็นน้องใหม่ไฟแรงจริงๆ เปิดตัวไปเมื่อปลายปี 2565 ได้รับการตอบรับจากตลาดอย่างเนืองแน่นเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่รูปทรงน่ารักเชียวล่ะค่ะ แล้วก็ถูกใจคนสไตล์เจนใหม่ จะเป็นรถรุ่นไหนไม่ได้เชียวล่ะค่ะ ต้องเป็นรุ่นนี้เท่านั้น นั่นคือ Yamaha FAZZIO Hybrid Connected มาพร้อมสโลแกนเจนใหม่สไตล์เนี้ย เป็นไงคะ ฟังสโลแกนแล้วนะคะคุณผู้ชมจะเข้าใจว่ากลุ่มนี้ เป็นกลุ่มของเจนใหม่เชียวละค่ะ แต่จริงๆทุกเจนก็ขี่รถรุ่นนี้ได้นะคะสำหรับกิจกรรมครั้งนี้นะคะ เป็นการจัดร่วมกันระหว่างบริษัทไทย yamaha มอเตอร์จำกัด และบริษัท 4NOLOGUE เป็นการชวนวัยรุ่นเจนใหม่มามันขั้นสุด ภายใต้ชื่องานว่า Octopus Tour 2023 ซึ่งเป็นงานเทศกาลดนตรี T-Pop และเป็นกิจกรรม 10 แคมปัสทั่วไทย ที่พร้อมจะเสิร์ฟความสุขกับกิจกรรมสุด fast กันเลยทีเดียว ภายในงานจะพบกับกิจกรรม trendy สุดชิค พร้อมกิจกรรมสุดมัน ซึ่งอยู่ในบูธของ Yamaha FAZZIO Campus Tour ปิดท้ายด้วยความ fun แบบ Non-Stop Music กับศิลปิน T-Pop สไตล์ New Gen อาทิ เอลลี่ เจลเลอร์ ทรินิตี้ ทิกเจอร์ ส้มมาลี และศิลปิน T-Pop อื่นๆ อีกมากมาย แล้วเรามา fast ไปด้วยกันกับ Octopus Tour 2023 เทศกาลดนตรีต้อนรับเปิดเทอมตลอดเดือนมิถุนายนถึงกันยายน 2566 จัดขึ้นถึง 10 สถาบันการศึกษาทั่วประเทศไทย
My style.
My Fazzio.
He don't want love. He be tryna with a baby knows. Fun. Makes him
ใหม่ Yamaha FAZZIO Trendy Scooter
Gen ใหม่สไตล์เนี้ย
ใหม่สไตล์เนี้ย
สำหรับ Yamaha FAZZIO ซึ่งเป็นรถที่ขี่สนุกแรงดีประหยัดน้ำมัน ด้วยเครื่องยนต์ Blue Core 125 cc ผสานระบบส่งกำลังแบบไฮบริดเผาไหม้สมบูรณ์แบบให้อัตราเร่งดีเยี่ยม แถมยังช่วยลดมลภาวะ พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยส่งกำลังขณะออกตัว ช่วยในการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้น ระบบในตัวรถยังให้ความทันสมัย เชื่อมต่อชีวิต smart สุดล้ำด้วยระบบ Connectivity เก็บข้อมูลเกี่ยวกับรถผ่าน CCU โดยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเพื่อดูข้อมูลได้ทาง Y Connect Application คุณผู้ชมสามารถโหลดแอปของ Y Connect Application ได้ในระบบมือถือ เพื่อใช้สำหรับดูข้อมูลเกี่ยวกับรถได้ถึง 9 ฟังก์ชัน เพื่อความสะดวกสบายในการใช้รถสำหรับคนรุ่นใหม่และคนทุกรุ่นที่นิยมความทันสมัยสะดวกสบาย สนุกอย่างปลอดภัยด้วยระบบเบรก UBS ซึ่งเป็นระบบเบรกที่กระจายแรงเบรกอัตโนมัติ ช่วยลดระยะเบรกให้สั้นลง ในกรณีที่ต้องเบรกระยะกระชั้นชิดทำให้คุณผู้ชมปลอดภัยมากขึ้น มาดูทางด้านรูปลักษณ์ภายนอก ซึ่งเป็น New Style ระบบไฟ LED Headlight ไฟหน้าสไตล์ใหม่ ดีไซน์แคปซูล รูปทรงเก๋ทันสมัย สว่างชัดเจน ทุกมุมมอง ใครที่ชอบความแตกต่างและทันสมัย แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ พร้อมกันนั้น New Style ก็ยังมี LED Digital Meter ซึ่งเป็นมิเตอร์แบบดิจิตอลสไตล์ใหม่ ดีไซน์แคปซูล ลงตัวกับรถที่มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัย สร้างความแตกต่างที่นำสไตล์ บอกครบทุกฟังก์ชัน ความเร็ว นาฬิกา อัตราประหยัดน้ำมัน การเชื่อมต่อ Y Connect สามารถแสดงสายโทรเข้าและแจ้งเตือนข้อความ ในขณะขับขี่ มาที่ระบบ Smart Key System นั่นคือระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะ ทั้งสะดวกและ smart เฉพาะรุ่น Smart Key เปิดปิดสตาร์ทและดับเครื่องยนต์ ปลดล็อกคอ ปลดล็อกเบาะได้ง่าย พร้อมสัญญาณ Answer Back System มาถึงความสะดวกสบายอีกจุดหนึ่งนะคะ นั่นคือระบบ Mobile Charging Socket ช่องต่อไฟชาร์จแบตเตอรี่มือถือ สะดวกทุกที่ พร้อมฝาปิดและช่องใส่ของด้านหน้า มาถึงความสะดวกสบายอีกจุด นั่นคือกล่องเก็บของใต้เบาะใหญ่ เก็บของได้อย่างสะดวกสบาย ซึ่งมีขนาดถึง 7.8 ลิตรกันเลยทีเดียว ความสะดวกสบายจาก Yamaha FAZZIO นั้นยังไม่จบค่ะ เอาใจผู้ใช้รถกันเลยทีเดียวนั่นคือ Double Hook Carabiner hook สำหรับแขวนของถึง 2 จุด เพิ่มความสะดวกสบาย พร้อมพื้นที่วางเท้าด้านหน้ากว้างเป็นพิเศษ แถมยังมี Accessory Port พอร์ตติดตั้งอุปกรณ์เสริม เท่ได้ในสไตล์ที่เป็นตัวคุณ ตกแต่งกราฟิกเพิ่มเติมก็ได้ หรือจะเสริมตะแกรงข้างเพื่อการใช้งานจัดมาให้แบบจุกๆกันเลยทีเดียวกับรถรุ่นนี้ สำหรับกิจกรรมของ Yamaha FAZZIO Campus Tour ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงกันยายน 2566 ทางรายการจะนำกิจกรรมมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันอย่างต่อเนื่องในสัปดาห์ต่อๆไปสำหรับช่วงหน้านั้นก็ยังมีกิจกรรมใหญ่อีกหนึ่งกิจกรรม มารอเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมในช่วงที่ 2 นะคะ ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาของเราหัวใจเดียวกัน